สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์นะคะหรือกดถูกใจรูปภาพใน IG นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ Spesmm นะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะเราแปะไว้ให้แล้วเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ถูกใจนะคะ เป็นแอคของคนไทยนะคะ เลือกไปที่ IG ตรงนี้ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ เลื่อนหาเป็นนี่เลยค่ะ ติดตามไลค์คอมเมนต์ประเทศไทยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งติดตามไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วเลือกเป็นยอดไลค์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะ นี่นะคะ ถ้าเราจะทำได้ก็ต้องเป็น IG ที่มันเป็นของ private ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ของ private นะคะ ต้องเป็น IG สาธารณะเท่านั้นเนาะ ถ้าเป็นของ private จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะ เราแค่ 20 ก็พอนะคะ ค่าใช้จ่ายของเราอยู่ที่ 29 บาทเนาะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ หลังจากที่เรารอมาประมาณ 10 นาทีเนาะ ตอนนี้ยอดของเราก็ค่อยๆขยับขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าบริการของเรารวดเร็วอยู่เนาะ